ลาแล้วที่พระเอกจะเฉิดฉาย เอาละครับ I don't care I don't care about Ray Oh my god man เริ่มที่ skill 1 <laughs> ดาบพาไม่เตะมันวิ่งหนีอะเอ้ยน่าเกลียดเอาว่ะวิ่งใส่กูนี่แหละนักรบตัวจริงเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันในฤดูหนาว ที่ป่าเปลี่ยวหัวใจ และอยู่กับผมโนชาแนลนักล่าอสูรแหมพูดแบบนี้นะครับก็ต้องเป็นแบบ battleground เกี่ยวกับการล่าอสูรนะครับคุณผู้ชมซึ่งนั่นก็คือ Berserk นั่นเองนะครับไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรเว้ยเอาละครับที่เป็นแบบ Berserk Battleground นะครับเป็นการ์ตูนที่เถื่อนนะครับน่าจะเถื่อนมากเลยนะครับกูเห็นในมังงะมาผ่าน TikTok นะครับแต่ผมก็ไม่เคยดูเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นแบบที่น่าสนใจนะครับเพราะมันเพิ่งเปิดไม่กี้เนี่ยเลยนะครับแถมมีผู้เล่นแค่5คนเท่านั้นเองจริงๆมันมีตัวละครกี่ตัวเนี่ย มันมี กรีฟีดนะครับกับพ่อนักดาบดำนะครับหรือว่าพระเอกของเรานั่นเองครับแต่ว่ากรีฟีดเนี่ยต้องเติมนะครับทั้งหมด250 Robux <gasps> Oh my god ตังไม่มีจะแดกข้าวเติมผ่าน Roblox มันก็200 บาทแล้วนะครับคุณผู้ชมแพงมากแต่เติมผ่านเพจชานมหวานเย็นช็อปจะถูกกว่านั้นมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ไปเติมกันเยอะนะครับขายของอีกแล้วและเกมทุกเกมนะครับก็จะมี top นะครับ top เซิร์ฟมึงคิว 1,200 ตัวได้ยังไงวะในการที่มึงเปิดแค่ไม่ถึง 1 วันบาเกโมโนโอ้ยกูรู้ละไอ้นี่เองบาเกโมโนนะครับโซกา โอ้ยโซกาโมนาเดี๋ยวเจอบวกกับโกโจนะครับในเรื่องมึงผิดเรื่องไรน้องนี่ skill ที่1นี่เป็นการจับนะครับแล้วก็ป้องระเบิดหัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันที่ skill ที่2กันเลยปุ๊บปักนี่นะครับเป็นการ ทุ่มนะครับดาบสุดหนักของเรานะครับมีน้ำหนักมากกว่า100กิโลเฮียมันแปลงร่างอ้าวอ้าวกูใส่เบิด กูบอกเลย โดนกู ไม่สนลูกใครโอ้โหเอาละครับกูใส่กับมันเองโอ้ยอะไรเนี่ยปันแอสตาโอ้ย กูตาย กูไม่ยอมแพ้เราไม่ยอมแพ้ถ้าเราได้พุ่งใส่ก่อนอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ปั๊บปั๊บนี่ท่าที่4นะครับจับแทงแล้วก็ทุ่มปั๊บปั๊บปั๊บนี่นะครับเป็นไงล่ะมาดิ มาดิ come on man come on man นี่ปักนี่นะครับเราสู้มันได้เว้ย ทำไปเล่น โอ้โหมันตี มาเคาน์เตอร์โจมตีแรงมาก จอบไม่นะเอามาทำแล้ว นี่นะครับ มึงว่าวอะไรโง่ไอ้โง่เรียบร้อยร่างแปลงมึงหมดแล้วฮี ฮีตากูแล้วนี่ตากูฆ่าพวกมึงแล้วไอ้โง่ไอ้โง่โอ้ย come on นี่ปึ๊บเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมมันเป็นแบบนี้เนี่ยเอง นี่แน่ กูจัดการทุกคนได้นี่ มาดิ เรา53บ้าง เคาน์เตอร์นี่นะครับเคาน์เตอร์นี่ใครตีมาก็จะแบบตวัดดาบสวนกลับเข้าไปนะครับมันจะเป็นอะไรแบบนี้นะฮะ ตอนนี้คนในเกมนี่คือแบบหายหัวกันไปหมดแล้วนะครับนี่มีแต่กูกับไอ้พวกนี้แค่นั้นนะครับชีวิต เนี่ยมานี่แหละ โอ้โห แน่แน่ปั๊บโอ้โหมันเท่อะไรขนาดนี้เชียวนะครับ โอ้ โอ้ เฮ้ยแม่เดี๋ยวลองกันดูดิ นี่นะครับกันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้แน่กูเอาไว้บล็อกแตก ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับถือว่าทำได้ดีเลยเชียวเชียวโอ้ย เจอกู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 นี่มาดิกูให้ลุมเพราะอะไรรู้ไหมได้เวลาแล้วที่พระเอกจะเฉิดฉายเอาละครับ I don't care I don't care about Ray oh my god man เริ่มที่ skill หนึ่ง <laughs> ดาบพามิเตะ อุ้ยกระเด้งไปนู่นเลยนะครับ เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยมันใช้ได้เรื่อยๆเหรอ บ้าไปแล้ว เฮ้ยมันใช้ได้อีกไหมอะเอา cooldown ไม่เห็นมีเลย cooldown หาย เฮ้ย ไปไหนหมดวายเวนมาดิมันวิ่งหนีอะเอ้ยน่าเกลียดเอาว่ะวิ่งใส่กูนี่แหละนักรบตัวจริง นักรบตัวจริง skill 2เน่ปั่นเป็นลูกข่างเลยมึงโดนกูนักรบตัวจริง นี่นะครับคุณผู้ชมมันกำลังจะแพ้นักรบตัวจริงอย่างกูแล้วเอาไปซะ สิ่งที่เรียกว่า ดาบผ่ามิตินะ เฮ้ย ไอ้พวกขยะทำไม skill มันยังมา ชิดเลย โอ้โห ต้องแบบนี้นะครับความเท่ มานี่มานี่เลยมานี่มานี่มานี่ มาดิ มาดิไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่ นี่ลูกคางบรรลัยกันโดนนะครับเรียบร้อยเอ้ย skill นี้โกงมากอ่ะ ปุ๊บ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  กูพูดตรงๆนะ ว่ากลัวร่างปกติโหดกว่าแปลงร่างไอ้เหี้ย มันแปลงละ เอาเว้ย เอาเว้ยบักห้าแดกดักบักห้าแดกดักนี่กูทุ่มให้เฮ้ยมันเอาแล้วปุ้ง ไปละ เอาละคุณผู้ชมก็มีแค่นี้นะครับมันมีกีฟรีอีกตัวหนึ่งแต่ว่ากูไม่สามารถเล่นได้เว้ยคุณผู้ชม นี่มันแย่มากเว้ยเพราะกูไม่เติมไม่มี Robux บ๊ายบายมาเล่นได้นะครับ